มีผักเลย ป้าลุงขับใจเลยกินขนม
อันนี้ อันนี้ของ
ป้าของนี่เลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
ไปกินขนม
พี่ช่างมาไปนั่งตักยายที่นั่งนั่งกันนะ
นั่นแหละ
ขอบใจเด้อเอ้ยเด้อเพิ่นโอนเงินมาหนึ่งพันบาทให้เลี้ยงข้าวต้มขนมขนมเล็กน้อยนี่แหละแล้วก็น้ำนมน้ำมูนี่แหละพี่น้องแล้วก็ให้อุดหนุนอ้นน้อยแน่แม่น้อยแน่
เอากินนี่ เดี๋ยวมันก็ได้กินกาแฟแล้วก็เงินแน่
สิพากันอุดหนุนอะไรกันแล้วแต่เราก็วางสี่นะ
เออ
แต่เราก็หายใจให้แล้ว
อืม
คนละสองร้อยสองร้อย
ได้แล้วเดี๋ยวมันก็ได้สองร้อย
คนน้อยร้อยหนึ่งแม่น้อยร้อยหนึ่งแต่ว่าสิซื้อเบิดร้อยน่ะก็แล้วแต่บ่ซื้อเบิดร้อยน่ะก็แล้วแต่เราว่าสินะ
อืม
อืม
อืมแล้วก็ได้ขนมนี่เด้ให้ตาเมฆให้เด้อ
สตรอเบอรี่ก็ไม่จะแซ่บไปเนี่ย
อ่ะบ่เห็นหน้าจะได้แต่หัวเลย
นั่นไปไทย บอกสื่อเลยบอกแง่อะไร
มามานะมากินนี่ขนมนี่มานะ
ต้องบอกอยู่ในกรอบ
นี่นี่นี่สตรอเบอรี่กันเนี่ย
ได้คนหมักไหมให้เมฆทำเด้อ
เอา
จงเงินไปอันนั้น
เจ้าซื้อสำเงินสำงบได้ซื้อสำงบ
นั่งกับปุระจอกกระเม็ดจอกหนึ่งมานั่งกับจอกหนึ่ง
น้ำกับแก้วดอกละเช้าหาพันเช้าหาพันจอกน้ำนะ
เออ
เช้าหาพันกับสี่สิบห้าบาท
คนละวันจะซื้อแป๊บซี่ก็น้ำแข็งบ่
นะ
ซื้อแป๊บซี่ก็น้ำแข็ง
มันจัดใส่เนาะ
เพราะว่าไปเห็นร้านนี้เขาเปิดไม่เลยบูมันเป็นแต่ซื้อ
แลกเป็นเงินกีบมาก
เฮ้ยเขาเปิดแต่เฮิงแหละมากี้นี่อืมเปิดเขาได้ปีแล้วเนาะบ่ใหม่นะ
แม่นบอกไม่ไม่ใช่ร้านเขาละ
แลกเป็นเงินกีบไปให้แม่น้อยให้อ้นน้อยของอ้นใหญ่ ตะเมฆนี่
แล้วเตรียมพากันอุดหนุนคนละห้าสิบบาทก็แล้วแต่วันสิ
เออ
เอออุดหนุนฉันกินอะไร
อืมเราไม่ได้ว่าอุดอุดทำกินนั่นแหละอุดเบิดร้อยก็กินมาเบิด
อืมไม่แหละ
นะอุดอุดน้อยแน่ไม่น้อยแน่แบบนี้นะมื้ออื่นไปจะสิอุด
อืม
มื้อนี้ยังบ่ได้อุดมื้อนี้อยู่นี่ก่อน
รสชาติได้สตรอเบอรี่
ประมาณหกสิบพันเด้อ
มีแต่เอาให้อัน แม่น้อยอุดหนุนอ้นน้อยเอาให้อ้นน้อยอุดหนุนแม่น้อยแบบนี้เราเฮ็ดนั่นพี่น้องเอ้ย
เอาเนี่ย
แม่เจ้าขลุ่นลูกขลุ่นมันตีเข้ากัน
บุกินได้
อีหยังคนจะซื้อให้ข่อยนี่สั่งให้
ชาไต้หวันไข่
คุณพี่ยังก่อนพี่ถามยังก่อน
พี่สาวบอก
บอกแค่อ่านในเด็กเด็กกับเรา
บอก
เราส่งไปน้องเอกนะ
ว่ากินมาทุกคนนั่นแหละ
อืมแล้วก็
คนละสองร้อยสองร้อยสองร้อยว่าไงใส่ให้คนละสองร้อยสองร้อยไป
มันทุกคนเรียกลูกเรียกร้านเรียกแม่
อืมต้องให้กินน้ำกัน
กิน
ซื้อหมากไม้ให้แม่เด้อนะคือสิเบิดแล้วเอ้ยเอ้ยเบิดเบิดพอได้ทันพอได้ทำหมากไม้นะสิเบิดแล้ว
แต่ว่า แต่เราเยลุงต้องเยลุงไปกินอะไรเยลุงอ่ะ
บ่พอแล้วยาย เออลุงบ่ได้กินหยังเลย
เยลุงไป
ร้านก็ซื้อขนมมาให้กินกันได้นี่แล้ว
มันอิ่มแม่เลยมันอิ่มจะมันกินยังไง
มันเขาไม่ได้สนใจนะ แต่ว่าแม่อีมาหรือชื่อนั้นไปตัดซื้อ
ไอ้ยังออโต้นี่เรียบเลยเลย
โอ้ย
ตรงนี้เดีย
สองมือหวง
เออแล้วก็นั่งนิ่ง
กินเป็นผู้ใหญ่
เออนิ่งก็ตอนกินแต่กันธรรมดาก็เรียนกันแต่กันกินว่ามันนิ่ง
กินจนเบิดอีใดว่าแม่นกินอย่างอีแบบเรากินจนเบิด
เออ
เอาอย่างนี้
กินจนหมดแล้วแก้วน้ำของเฮายุ่งเสียไหนยังไรมันเก็บไว้รถมัน
มันตาสะอ่อนเขากิน
เฮ้ยยังมาใกล้มือใช่ไหม
เออมันรู้จักได้มันจักยังไง
ยังมาใกล้แม่ไหม
เราขอโทษ
แล้วก็พากันซื้อเพิ่มซื้อหมูซื้อกระปุ่นมาตามนั่นน้องมันไม่ไปเห็นแม่โกมลเจ้า
เออ บอกนะคะ
เอา
ยังไงก็ไม่ได้พักผ่อนเถอะ
อืมเอากระมาเมื่อยมาใส่
อืม
ไปหลอกอวด
เอาเฮ็ดนอกกับไอ้เจ้าเฮ็ด